Toyota Hiace สเปควัยรุ่น ป้ายฟ้าก็ได้ ป้ายเหลืองก็ดี หรืออยากทำป้ายสีสีก็จัดไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เต๋ามีนำเสนอรถเข้าใหม่ค่ะ เป็น Toyota Hiace หน้ายาว ปี 2019 ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นกันไปเลยค่ะ 999,000 บาท ใครอยากเอาไปทำป้ายฟ้า ใครอยากเอาไปทำป้ายเหลือง ใครอยากเอาไปทำป้ายเขียว หรืออยากไปทำป้ายใส่ป้ายประมูล ป้ายสีสีก็ทำได้หมดค่ะ เพราะคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเบาะ 3 แถวเดิมๆ standard เลยค่ะ ภายในเป็นเบาะหนัง standard นะคะ มีม่านรอบคันเลยนะคะ แล้วก็แอร์นะคะ ตัวนี้นะคะจะไม่ใช่แอร์ราวนะคะ แอร์ข้างหน้านะคะ สามารถไปข้างหลังได้เลยนะ พุ่งไปข้างหลังได้เลย ใครที่กลัวว่าจะนั่งแล้วนะคะแอร์ไม่เย็นไม่ฉ่ำนะคะ เต๋าบอกเลยว่าคันนี้แอร์เย็นฉ่ำมาก เพราะนี่เต๋านั่งอยู่ภายในแอร์ยังฉ่ำขนาดนี้นะคะ คันนี้มีคอนโซลมาเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคะ เบาะหนังหมดเลยภายในนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับนะคะวัยรุ่นนะคะที่หารถไปวิ่งงานนะคะ หรือว่าไปทำรถพยาบาลนะคะ หรือใครจะไปทำทัวร์รับป้ายเหลือง หรือว่าวิ่งไม่จำกัด เส้นทางก็ได้ คันนี้มาแบบ standard เลยเป็นตู้ Hiace นะคะ Hiace ตู้เตี้ยนะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัวหน้ายาว สเปคความสูงก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณ1.75 เมตรได้นะคะ ตัวนี้นะคะเข้าบ้านได้ขึ้นห้างได้นะคะ หรือใครจะจอดใต้ถุนบ้านก็ได้นะคะ ไม่สูงมากนะ เป็นรุ่นหน้ายาวที่ได้รับความนิยมมากนะคะอ่ะภายในนะคะเห็นไหมคะ กว้างนั่งสบายแล้วก็เก็บของได้นะคะ ใครที่เอาไปวิ่งรับทัวร์รับส่งนะคะ หรือว่าส่งนักเรียนนะคะ ตัวนี้เล่นได้เลยนะคะ
Okay.
ราคา 999,000 บาทนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นไม่เกิน 30 มิถุนายนนี้นะคะ ดอกเบี้ย 2.99 ค่ะ ส่วนใครจะเอาไปทำป้ายเหลืองตัวนี้สามารถทำได้เลยค่ะ ไม่ใช่รถทำทัวร์ไม่ใช่รถวิ่งทัวร์หรือว่าไม่ใช่รถประมูลไฟแนนซ์นะคะ คันนี้ไมล์แท้อยู่ที่ 82,000 โล สภาพภายในสวยใหม่กิฟปี 2019 สามารถกู้ได้ถึง 84 เดือน แต่ว่าอยากให้ผ่อนแค่ 72 เดือนก็พอดอกเบี้ยจะได้ถูกหน่อยเนาะ
Okay.
สำหรับใครที่หาแบบนั่งสบายกว้างๆ ก็คือได้แบบนี้เลยสเปคของเขาก็คือเบาะเขาจะไม่ทำแบบชิดนะคะ ฉะนั้นคนตัวใหญ่นั่งได้ ผู้โดยสารนั่งได้ หรือว่าอยากนั่งข้างหลังแบบสบายๆ ก็นั่งได้นะคะ ปกตินะคะรถตู้เนาะเครื่องจะอยู่ภายในนะคะ ใต้ท้องรถแต่สำหรับตัวนี้นะคะ เป็นตู้หน้ายาว เครื่องจะอยู่ข้างหน้าค่ะ บางคนบอกว่าหาเครื่องไม่เจอนะ เคยอยู่แต่ใต้เบาะไม่ใช่ค่ะ คันนี้เครื่อง 2.8 ดีเซล เน้นความประหยัดนะคะ และก็อัตราการเร่งก็ดีด้วยนะ เต๋าแนะนำรุ่นนี้เพราะว่ากระทัดรัดนะคะ ไม่ใหญ่ไม่โตไม่กว้างจนเกินไป เหมาะสำหรับรถครอบครัวด้วยที่ชอบขึ้นห้างชอบเที่ยวนะคะ คันนี้นะคะเข้าไปได้เลยนะคะ ไม่จำกัดความสูงไม่เกินแน่นอนเนาะลูกเต๋า 081-155-0400 นะคะ ใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถโทรหาเต๋าได้โดยตรงหรือว่าทักแชทคอมเมนต์ได้ค่ะสำหรับวันนี้เต๋าขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ